ธรรมเป็นอุปการะเฉพาะแก่อานาปานสติภาวนา นัยยะที่ 3 ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสติ ซึ่งประกอบด้วยธรรม5ประการ ย่อมแทงตลอดอกุปธรรมได้ต่อกาลไม่นานเทียว5ประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย5ประการคือ ในกรณีนี้ภิกขุ 1. เป็นผู้มีความต้องการน้อย มีกิจน้อย เลี้ยงง่าย สันโดษในบริขารแห่งชีวิต 2. เป็นผู้มีอาหารน้อย ประกอบตนอยู่ในความเป็นผู้มีท้องอันพร่อง 3. เป็นผู้ไม่มีความมึนชา ประกอบตนอยู่ในความตื่น 4. เป็นผู้อยู่ป่า มีเสนาสนะอันสงัด 5. พิจารณาเห็นอยู่ ซึ่งจิตอันหลุดพ้นแล้วอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้กระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติ ซึ่งประกอบด้วยธรรม5ประการเหล่านี้แล ย่อมแทงตลอดอกุปธรรมได้ต่อกาลไม่นานเทียว